500รอบที่3เท่ากับเราต้องไปถึงเท่าไหร่ 1,500 เนาะอ๋อ5ไปก่อนเช็คของอุ้ยน่าเล่น10 บ้าเสียดาย
ในที่สุดจากองค์ราชา
ลอง10สิเราต้องไปถึง 1,500 ถ้าเล่นบาบๆแล้วนั่นแหละ เท่าไหร่400นี่ 1,500 ถึงแล้วได้ขึ้นแล้วทุกคนตาจะไหล รอดูสักหน่อยว่าจะพอเข้าอะไรอีกสักนิดสักหน่อยไหม เปล่าหรอกเมื่อกี้เห็นมันเข้าราชามังกรไงเราก็เลยลองดันซะหน่อย
หยุดนะ
ก็ถือว่าทำได้ดีพอสมควร
เจ้าผู้
Thunder Hammer นะคะ กลับไป 1,500 ด้วย
สายฟ้าจงลงมา
200น่าจะเกินแหละนี่700ไปเลยสิครับ ถ้าเราได้เท่าไหร่ตอนนี้ 2,000 ได้ละ500ได้คืนแล้วด้วยแล้วก็ได้ด้วยนะคะ ลองไปต่ออีกสักหน่อยไม่อยากจะอยู่นานหรอกก็จริงได้คืนแล้วด้วย ขี้เกียจมานั่งตามใหม่ เหนื่อย มาจ้าเราไม่รู้ว่าเราจะมีโอกาสได้มังกรไหม มังกรเว้ยมังกร เราก็ไม่อยากรัวไงเพราะตอนนี้มันก็แบบมันก็ดีของมันอยู่แล้วถ้าเราไปรัวแล้วมันเข้ามันก็ดีถ้ามันไม่เข้าอ่ะไอ้ที่เราตามมา ไม่เข้าเว้ย
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
เอ้าได้กระสุนฟรีมาแทน มังกรยังอยู่นะจ๊ะจะได้ยิงทันไหมเอ่ย เร็วๆสิ รอมังกรใหม่นะคะ มังกรเจ้าขา โดนไหมล่ะนั่นน่ะ เข้าหน่อยโว้ย ไม่คิดจะเข้าให้หน่อยเลยเหรอ13นัดมาทางนี้เลย เข้าหน่อยเฮ้อะไม่เข้าเว้ยเวน กลับขึ้นไป 2,000 ให้หน่อยสาว
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
กระสุนฟรีอีกแล้วนะฮะจะได้อะไรไหมล่ะ อยู่ตั้งนานมันก็ไม่ค่อยจะได้อะนะ
โอ้ไม่นะ
เอ้ยได้เว้ย
แพ้ข้าได้ยังไง
เรายังเหลืออยู่อีก21นัดนะคะตอนนี้เราก็ได้มาเป็น 1,500 ละ ตอนแรกกำลังมา feel แบบเสียใจที่เล่นต่อเพราะว่าอุตส่าห์ได้คือเราได้มา500ใช่ป่ะตอนนี้รู้สึกดีใจหมดกระสุนฟรีเราอาจจะออกนะคะเพราะตอนนี้เราก็ได้ 1,500 แล้วเนาะ โอเค โชคดีเมื่อกี้ที่เข้ามังกร เอ้ย ได้ปูอีก เลิศ อ่ะ วันนี้เป็นอันว่าพอนะคะ จบกันทีเราได้มา 2,300 ได้คืนด้วยนะคะ พอ
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย